หลังจากที่เราปั่นมาสิบห้านาทีแล้วทุกคน ได้แบบนี้แล้วนะ เดี๋ยวเราจะเอาไปแช่แข็งอีกสี่ สี่สิบห้านาทีนะทุกคน แช่แข็งอีกสี่สิบห้านาที เดี๋ยวเอาออกมาปั่นอีก ห้าถึงเจ็ดนาที ขั้นตอนการปั่นหลังจากที่เอาออกมาจากช่องแข็งแล้ว เดี๋ยวเราเอาไปปั้นเนาะจากทุกคนจ้าเอาไปปั้นต้มเนาะแต่ว่าขั้นตอนการเอาออกมาจากตู้ ตู้แข็งน่ะอาจสิบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง ตอนปั้นตอนปั้นห้านาทีตอนนี้เดี๋ยวเราเอาไปใส่ตู้แข็งก่อนจ้ะสี่สิบห้านาทีนะ ต้มน้ำให้เดือดจ้าแล้วก็ลดไฟลงนะ ให้น้ำนิ่งจ้ะ ลดไฟลง เป็นไฟอ่อนจ้ะทุกคน จ้าทุกคน หลังจากเอาออกมาจากช่องแข็งเฮากับปั้นไปอีกห้าถึงเจ็ดนาทีนะจ๊ะทุกคนก็สิได้เนื้อเนียนๆประมาณนี้เลยจ้ะทำลูกชิ้นหมูเนาะอันนี้เป็นน้ำเย็นจัดนะจ๊ะน้ำเปล่าเนาะอันนี้ก็เป็นช้อนสำหรับอ่า อุปกรณ์ในการเฮ็ดลูกชิ้นเฮาเนาะจ๊ะทุกคนโอเคเดี๋ยวเฮาไปเริ่มการปั้นลูกชิ้นเลยจ้ะ จ้าทุกคน มือล้างสะอาดเรียบร้อยจ้ะทุกคนช้อนจุ่มน้ำเย็นแล้วก็ มือก็ปั่นไปเนาะจ้ะ ตามสะดวกเด้อลูกเล็กลูกใหญ่ โอ้ยเย็นมือ <laughs> เย็นมือพี่น้อง ตอนนี้ใส่ ใส่หน้าไอใส่ใส่น้ำที่นิ่งๆประมาณไฟอ่อนๆมากเลยจ้ะเดี๋ยวลูกชิ้นเพิ่นสิเปื่อยเกินไปเนาะกว่าเฮาสิปั่นหมดจังซี่นะจ้ะ มื้อนี้บ่มีคนซอยนำ ขนาดตามต้องการจ้ะ เล็กใหญ่ ทำลูกชิ้นโฮมเมดมันก็จะได้ไม่กลมเหมือนที่โรงงานเขาทำหรอกจ้ะทุกคนแต่ก็พอได้จ้ะน้องเฮ็ดเบิ่งเด้อ เฮาเฮ็ดจนกว่าเฮาสิมั่นใจว่าเฮาสิได้ลูกกลมๆพุ่นน่ะตอนปั้นน่ะจ้ะพูดถึงตอนปั้นน่ะ มันหลายขั้นตอนอยู่จ้ะแต่ก็ โอเคเลย จ้ะทุกคน ปั้นเสร็จแล้วจ้ะทุกคนดู <laughs> เบิ่งลูกชิ้น นี่ ต้มไปแบบนี้ประมาณเจ็ดอ่าสิบนาทีจ้ะเพราะว่าใช้ไฟอ่อนนะจ๊ะทุกคนจ้ะ ใช้ไฟอ่อนสุดเลย ให้เพิ่นแบบ มื้อนี้ปั้นลูกน้อยๆเองทุกคน ปั้นลูกแบบตะเปาะตะแปะจ้ะน้อยๆจ้ะมื้อนี้แต่กะ โอเคอยู่ <laughs> นั่นล่ะจ้ะทุกคน อ่า วิธีการเฮ็ดลูกชิ้นเนาะจ้ะกะอ่า บอก บอกสูตรอยู่เสมอๆเนาะจ้ะบางบางคลิปอาจสิอาจสิบ่ได้แบบเป็นการพูดเนาะจ้ะเช่นคลิปนี้เนาะจ้ะก็คือใส่เครื่องปรุงอีหยังก็เขียนไว้ให้ในคลิปเนาะจ้ะทุกคนจ้าแล้วก็หลายๆคนก็เอาไปเฮ็ดนำแล้วก็ หลายๆคนก็ถามหาสูตรว่าเฮ็ดแบบใดก็ตามคลิปเลยจ้ะทุกคนจ้าข่อยนะเป็นสูตรที่บ่ตายโตวิธีการเฮ็ดอีหยังก็ตามอยากสิใส่หยังเพิ่มก็ใส่จังซี่นะจ้ะมันก็เลยบ่ได้เป็นสูตรที่ตายโตจังซี่นะจ๊ะหลายคนถามมาว่า ข่อยนะใส่อ่าใส่เนื้อเนื้อหมูส่วนใดเนาะจ้ะข่อยใส่สองส่วนเลยจ้ะส่วนสองส่วนนี่หมายถึงว่าเอ่อใช้ส่วนเนื้อก็คือเป็นเป็นสันนอกนะจ๊ะบวกกับอ่ากับอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็น สันข้อหมูนะจ๊ะแต่ว่าแร่เอาแต่เนื้อมันจังซี่นะจ๊ะมันมันก็เอาเอาไปเฮ็ดอย่างอื่นจ้ะที่เป็นมันๆนะเอาไปเฮ็ดอย่างอื่นจ้ะก็คือเอาเนื้อล้วนนะจ๊ะทุกคน นั่นล่ะอยู่นี่มันหาแบบเป็นสะโพกหมูอีหยังจังซี่บ่ขายได้จ้ะมันมีแต่เนื้อล้วนแล้วก็เอ่อเนื้อสันในแล้วก็เป็นเนื้อสันข้อหมูจังซี่นะจ๊ะเฮาก็มาแร่เอาแต่เนื้อมันจังซี่นะจ๊ะ สองอย่างผสมกันเด้อหั่นล่ะ ลองเบิ่งจ้ะ ต้มไปแบบนี้สิบนาทีจ้ะทุกคนเดี๋ยวเฮาสิตักเอาไปนอกน้ำเย็นเนาะนั่นแหละ โอเค แค่นี้ก็เป็นตาแซ่บแล้วจ้ะ <laughs> อันนี้เป็นน้ำเย็นจัดใส่น้ำแข็งนะจ๊ะทุกคน แล้วก็ ใส่ลูกชิ้นของเรา น็อกในน้ำเย็นนี่ห้านาทีจ้ะทุกคนนี่ แบบนี้เลย น็อกทิ้งไว้จ้ะ โอ้ยเด้งดีจริงๆเลยทุกคน เด้งมากๆเลยนี่ แข็งดีนี่ เสร็จแล้ว มีหลายไส้มากวันนี้ <laughs> อยากจะทำแบบไหนก็ทำ นี่ <laughs> เดี๋ยวจะชิมให้ดูจ้าทุกคน จ้าทุกคนเสร็จแล้วเรียบร้อยนะจ๊ะลูกชิ้นหมูเราก็จะประมาณนี้แล้วทุกคนลุ้นว่าข้างในมันสิเป็นจังไดแม่นบ่จ๊ะเบิ่งคอยเฮ็ดลูกพี่น้อง เบิ่งนะ ลูกใหญ่อันนี้ลูกใหญ่ลูกน้อยลูกกลาง <laughs> มันคืออีหยังล่ะทุกคน โอ้ยมันคืออีหยังเดี๋ยวเดี๋ยวสิพาข้างในให้เบิ่งจ้ะทุกคน ตรงนี้แสงแสงมันสิออกแดงๆเนี่ยจักหน่อยเด้อจ้ะ นี่จ้าข้างใน สิประมาณนี้จ้ะ นี่ เดี๋ยวสิซิม <laughs> แซ่บคือเก่า <laughs> แซ่บคือเก่าพี่น้อง บ่ต้องพากินจังซี่เลย อร่อยมาก <laughs> กินอีกหน่อย ให้เคี่ยวหมดก่อนจังสิเว้านะทุกคน เอาล่ะทุกคนจ๋าก็เป็นเคล็ดลับในครัวเรือนเนาะจ้ะเฮ็ด อ่าลูกชิ้นหมูเนาะจ้ะ จากเมื่อก่อนนี่พี่น้องจากเมื่อก่อนนี่เฮ็ดแบบงูๆปลาๆ ตอนนี้ก็ฝีมือกับกับอัน รสชาติมันก็พัฒนาขึ้นจังซี่นะจ๊ะ จริงๆแล้วน่ะข่อยอยากสิเติมหยังข่อยก็เติมจ้ะพี่น้องมันบ่ได้อยู่ในสูตรอ่าสูตรสำเร็จของข่อยเลยเด้ข่อยเป็นคนเขียนออกมาแต่ว่าสูตรสำเร็จนี่ เดี๋ยวก็ใส่นั่นใส่นี่จ้ะนั่นล่ะบ่มีสูตรสำเร็จจ้ะเรื่องเรื่องการเฮ็ดกับข้าวนะจ๊ะแต่ว่าอ่า ที่สูตรเขียนให้ทุกคนเบิ่งนั่นก็เป็นสัดส่วนในการปรุงเนาะจ้ะทุกคนแต่ว่าไผสิมักรสชาติใดก็ไปเพิ่มไปเติมเอานะจ๊ะทุกคนจ๋าจังซี่น่ะข่อยเฮ็ดอันกิโลกว่าๆนะจ๊ะหมูน่ะกิโลกว่าๆข่อยก็เพิ่มนั่นเพิ่มนี่อันน้ำตาลแน่อันแต่ว่าอย่าเพิ่มอ่า อย่าเพิ่มอ่า ผงฟูเด้อจ้ะหลายคนทำไมทำไมลูกชิ้นหนูมันมันมันนุ่มจังลูกชิ้นหนูทำไมไม่เหมือนของอีแม่อย่างจังสี่นะจ๊ะ ผงฟูน่ะอย่าไปใส่หลายจ้ะทุกคนเพราะว่ามันเฮ็ดให้เบาข้างในมันสิ มันสิเบานะจ๊ะแล้วก็มันสินิ่มเนาะจ้ะเพราะว่าเพิ่นฟูหลายจังซี่นะจ๊ะบ่ต้องใส่หลายเด้อจ้ะอย่างสัดส่วนหนึ่งอ่าอ่าหนึ่งช้อนต่อกิโลนี่หมายถึงว่าหนึ่งช้อนโต๊ะอ่าผงฟูนะจ๊ะบ่ต้องไปใส่เต็มขนาดนั้นเด้อจ้ะใส่ข่อยนี่ใส่บ่ถึงหนึ่งช้อนเลยจ้ะทุกคน นั่นล่ะก็แบบว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเนื้อข้างในมันสิฟูไปแล้วมันเฮ็ดให้ลูกชิ้นเบานะจ๊ะทุกคนแล้วสิบอกว่าลูกชิ้นข่อยบ่ได้ใส่อ่า เอิ้นหยังก็จะบ่ได้ใส่แป้งหลายเด้อแต่ว่าไผที่อยากให้อ่าลูกชิ้นเพิ่นแน่นๆแน่คือที่เขาเฮ็ดขายนะจ๊ะ ใส่แป้งเพิ่มเนาะจ้ะแป้งมันนะจ๊ะแล้วก็ใส่อันไปซื้ออ่าผงอ่าโบโบเล็กเขาเอิ้นนะนะพี่น้องมาใส่ให้มันเด้งๆนะจ๊ะทุกคนไผอยากแบบสิกินแบบที่เขาขายนะจ๊ะอันนี้บ่มีสารโบเล็กบ่มีสารกันเสียบ่มีสารกันบูดเนาะจ๊ะเอาแบบ homemade แบบ บ่มีสารอีหยังเลยค่ะคันว่าไว้ข้างนอกนี่ก็เสียเลยหลายๆมื้อนี่เสียเลยจ้ะก็คือบ่มีสารกันบูดกินง่ายเนาะจ้ะปลอดภัยขอบคุณสุภสุคนที่แวะทักทายคลิปวิดีโอนี้ด้วยจ้าสำบายดีสวัสดีเด้อบ๊ายบายจ้ะ ลูกชิ้นหมู